สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอทุกคนค่ะป้าหมอเหมือนเดิมค่ะ เศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ ก็จะกลับมาทำนายดวงรายวัน ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ ผ่านมาอีกละหนึ่งวัน ก็คิดว่าเอารอดเอาอยู่แก้ไขปัญหาได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ นะ มันต้องคิดบวกๆและมีความหวังทุกวันนั่นเองค่ะ เพื่อไม่เสียเวลาวันนี้ก็จะมาทำนายดวงรายวันนะคะ ประจำวันที่สี่แล้วนะคะ วันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนั่นเองค่ะ อ่ะ ก็จะใช้ไพ่จำนวน ยี่สิบสอง ใบเหมือนเดิมนะคะ เป็นไพ่หลัก แล้วก็จับไพ่ของแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ย อ่า สาม สามใบนะคะ เพื่อที่จะเจาะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ ของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนั่นเองค่ะ ก็อาจจะโดนวันใดวันหนึ่งหรือไม่โดน ก็ ก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแต่เรื่องดีๆ สาระดีๆนะคะ ที่ไพ่เขาชี้แนวทางมานะ อ่า ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จับไพ่แทนนะคะ ผู้ที่เกิดวันแรกก่อนนะคะ คือวันอาทิตย์นั่นเองนะ วันอาทิตย์สีแดง <laughs> นะ เป็นไงมั่งคะวันอาทิตย์ขา เรามาดูกัน วันที่สี่มีนาคมนี้เป็นยังไงมั่งวันจันทร์นะคะ เป็นวันที่ทำงานวันแรกนะ สำหรับคนที่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ หลังจากที่หยุดพักผ่อนมา <laughs> บางท่านก็หายเหนื่อย บางท่านก็ไม่หายเหนื่อย ก็สู้กันไป ก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาเรียกว่าวงจรชีวิต มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ งานคือชีวิต ชีวิตคืองานของเรานะคะ ถ้าเราไม่ทำงาน เราก็ไม่มี ก็ไม่มีกิน <laughs> พูดกันง่ายๆนะคะ ชีวิตของเราก็ไม่มีรสชาติ เพราะฉะนั้นนี่งานนี่สำคัญที่สุดนะคะ อ่ะ มาดูตัวตน อืม นะคะ ในวันที่สี่ให้ระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ วันที่สี่ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีปากมีเสียงนะคะ การทะเลาะวิวาท ขัดอกขัดใจกันนะคะ เห็นไหมคะ The Tower เนี่ย อ่า เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกัน แล้วก็มีปากมีเสียงกัน ถึงขั้นที่จะลงไม้ลงมือ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ให้ระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะในกรณีนี้อาจจะเกิดได้สองที่คือที่ทำงานกับที่บ้านของเรา นะคะเพื่อนบ้านข้างเคียงหรือคนในบ้านก็แล้วแต่สติสติสตินะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นแบบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์ของเราเป็นหลักนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะอย่าร้อนเหมือนวันนะ ไม่ได้นะคะค่อยๆค่อยๆอย่างนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านแล้วก็ที่สำนักงาน แล้วก็การเดินทางเล็กๆน้อยๆนะ ระวังมันถึงจะรอดนะคะอืม อ่านะคะอันนี้ก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ ในกรณีที่ เกิดอย่างที่ป้าหมอบอกก็คือถ้าเกิดว่าจะขัดอกขัดใจหรือมีปากมีเสียงกันก็คือกับผู้หญิงนะ อ่าผู้หญิงที่สูงวัยหน่อยนะคะหรือว่าเป็นหัวหน้าเราหรือว่าเป็น ภรรยาเราหรือว่าเป็น เป็นผู้มีพระคุณหรืออะไรก็แล้วแต่สงบนะคะเขาเรียกว่าจะมีมีการมีปากมีเสียงหรือขัดแย้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะอันนี้ระวังนะคะอ่า แล้วก็โดยสรุป ก็คือ มีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาแนะนำบอกว่าให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เดินหนีซะบ้างนะอย่างนี้นะเดินหนีซะบ้าง นะคะ อ่ามันจะลดการขัดแย้ง นะคะให้ ใช้ความเมตตานะคะสงบด้วยตัวเอง นะเราจะไปแก้คนอื่นนี่แก้ไม่ได้นะคะเราต้องแก้ที่ตัวเองเป็นหลักนะคะยอมยอมซะบ้างนะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าเราจะเดินทางไกลด้วยนะคะ นะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีความรู้สึกว่าเรา อาจจะไปทำธุระปะปังที่ไหนนะคะอย่างด่วนๆด้วยแบบนี้นะไปแล้วหรือมีการรู้สึกว่าจะผันหลังหนี ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแต่ถามว่าจะเดินทางในวัน ในวันจันทร์นี้หรือเปล่าก็ ก็อาจจะเดินเลยหรืออาจจะถัดไปก็ได้นะคะอันนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่า อ่าเพราะว่าขึ้นขึ้น The Tower คู่อย่างนี้เนี่ยความหมายก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดจากการเดินทางนั่นเองค่ะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นคิดว่า ในวันที่สี่นี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆมีเข้ามา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เอาอยู่นะจ๊ะต้องเอาอยู่นะคะอ่าสติสติไว้อ่าต่อไป ถ้าหมอสับไพ่นะคะจะทำนายคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์สีเหลืองอ่าเป็นยังไง อืม สามใบเหมือนเดิมนะจ๊ะสามใบ เป็นไงมั่งคะวันจันทร์ <laughs> วันจันทร์นี่วันเกิดของป้าหมอ <laughs> ป้าหมอเกิดวันจันทร์ <laughs> วันจันทร์นี่ ให้ดูนะได้ดูทุกวันนะแต่วันจันทร์นี้พิเศษนะให้ดู อ่าดูนะคะเป็นไงมั่งวันจันทร์ อ่ากงล้อแห่งดวงชะตานะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ความหมายของไพ่ตัวนี้ก็คือทำงานเรื่องของ เรื่องเดิมๆหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่ค่อยจะเปลี่ยนไม่ค่อยจะเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์ในในลักษณะของการทำที่มันซ้ำๆ อย่างเงี้ยทำอะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆนะคะเวียนไปก็เวียนมานะทำได้หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ ลักษณะไพ่ตัวนี้ออกก็ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีนะในวันที่สี่เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำแบบเดิมๆ แล้วก็เคลียร์แบบเดิมๆนะคะเคลียร์เสร็จเอาก็มาใหม่เอาสมมตินะ <laughs> เรื่องงานนะ เสร็จไปแล้วรอบนึงเอามาใหม่ก็เวียนครกกันอยู่อย่างนี้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือหน้าที่ของเรานะคะแล้วถ้าสมมติว่ามีปัญหามันก็จะมีปัญหาเดิมๆมาให้แก้ไขเอาแก้ใหม่เอามาใหม่อย่างนี้ ก็ต้องแก้กันไปนะผู้ที่เกิดวันจันทร์ ทีนี้เป็นยังไงอ่าก็จะขึ้นไพ่นี้นะคะก็คือหมายความว่า เราเอาอยู่นะคะเอาอยู่เอารอดนะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ ซ้ำๆเดิมๆแก้ปัญหาเดิมๆหรือมีเรื่องมีราว <laughs> มีปัญหาอุปสรรคกับคนเดิมๆ อย่างนี้ก็เหมือนกันน่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ มีปัญหากับผู้หญิงไม่ได้มีปัญหาหรอกนะอาจจะมีอะไรที่จะต้องเคลียร์กันน่ะ นะคะกับผู้หญิงอ่ะเป็นหัวหน้าเราซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ หรือเป็นคุณแม่หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่ในลักษณะนี้ถ้าในลักษณะอย่างนี้ก็คือผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็คือดูแลแม่นะคะดูแลแม่ เนี่ยก็บอกว่าให้ดูแลแม่ด้วยนะดูแลครอบครัวของเราเนี่ยที่ที่เป็นผู้หญิงนะคะให้ดีนะท่านอาจจะไม่สบาย งองแงบ้างนะคะอย่างนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะคะอ่า อ่าสุดท้ายเป็นยังไงสรุปอืม ก็คือหมายความว่า น่าจะเป็นในเรื่องของไพ่ การเดินทางประสานงานหรือเคลียร์งานนะคะนอกสถานที่นะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไป ไปเคลียร์งานนะคะหรือว่าไปประสานงานนะไปขายของนะไปติดต่อลูกค้าอย่างนี้ได้นะคะรวมถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะแบบนี้นะคะมีแพลนที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือวันที่สี่นี้วันจันทร์นี้ก็อาจจะเดินทางเลย นะคิดว่าน่าจะสำเร็จไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วก็ประกอบกับไพ่ตัวนี้นะคะ นะคะ ประกอบกับไพ่ตัวนี้ก็คือได้เดินทางอะค่ะ ได้เดินทางแน่ อ่ะ ไปไกลด้วยนะ อาจจะไปถึงต่างประเทศเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ แล้วก็ อ่า ถ้ามีผู้หญิงอยู่ในครอบครัวเป็นคุณแม่หรือ เป็นภรรยาหรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ ฝากนะ ฝากคนอื่นดูแลด้วยก็แล้วกันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นวันจันทร์ ขอให้โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัยจริงๆด้วยนะ อ่า ต่อไปผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไง ดูนะ อ่า คิดว่าผ่านมาหนึ่งวันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อ่า มีปัญหาก็แก้ไปนะ อย่าจิตตก อย่าเครียดนะ อ่า อ่า ดูจ้า ดูจ้า สามใบ เอาใบนี้ดีกว่านะ ตรงตรงแม่นแม่นนะ ครูบาอาจารย์เปิดดวงให้นะคะ อืม อ่า ตัวตนอันแรกเลยของคนวันอังคารนะคะ อ่า เป็นผู้หญิงที่อบอุ่น อ่า เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหัวหน้านะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าคน คนที่เกิดวันอังคารน่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงจะร่ำรวยมาก <laughs> ร่ำรวยตอนที่มีอายุเยอะๆนะคะ อย่างนี้นะ อุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างนี้นะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่สีบ้านสีเรือนนะ นี่ก็คือ คือผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดี ดูแลบริวารได้เป็นอย่างดีนะ ก็คือตัวนี้น่าจะไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันที่สี่อ่า ก็คืออาจจะมีปัญหากับบริวารซึ่งเป็นเด็กกว่านะคะ ก็ให้ดูแลเขาให้ดีหรือบริ- บริวาร ท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยก็จะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กับเราหน่อยนึงหรือไม่ค่อยจะโอเคกับเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า วันอังคารเนี่ย ถ้าจะมีปัญหาก็มีปัญหากับคู่รักของเรานะคะ มี มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ลักษณะการพูดไม่เข้าหู ประมาณนี้นะคะ หรือเป็นลูกของเราก็เหมือนกันก็คือบริวารของเรานะใกล้ชิดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น The Love นี่ก็คือ กับคนรักอะส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่มีปัญหากับคนที่ไม่รักกันนะ อ่า ถ้าสมมุติมีปัญหาหรือมีเรื่องมีราวไม่เข้าใจกันก็เคลียร์กันได้คิดว่านะคะสำหรับไพ่ตัวนี้นะ ในวันที่สี่ อ่า ก็เขาบอกว่าให้อภัยมองโลกในแง่ดีนะคะ อ่า ผู้ที่เกิดวันอังคารน่ะไม่เป็นไรหรอกนะคะ โกรธ โกรธแป๊บเดียวก็หายนะ โกรธแป๊บเดียวก็หายถ้าเป็นแบบนี้นะ ไม่ซีเรียสมองโลกในแง่ดีไม่คิดมากนะคะ ก็ผันหลังซะบ้างอย่างนี้นะ ทำเฉยซะบ้างฮะ ถ้าสมมติมีปัญหานะ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ในวันที่สี่ลื่นไหลดีนะคะ อ่า ผู้ที่เกิดวันอังคาร ต่อไปคนเกิดวันพุธบ้างค่ะ วันพุธ วันพุธ เขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่า อ่ะนี่ป้าหมอนะ ถ้าสมมุติว่าวันพุธ วันพุธนี่มิตรก็คือวันจันทร์ วันจันทร์นี้เขาบอกรักกันจนตาย นะคะ เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีมิตรมีเพื่อนมีญาติมี อะไรเนี่ยถ้าเป็น คนวันพุธเนี่ยถ้ามีคนวันจันทร์อยู่เนี่ยเขาบอกว่าจะรักกัน <laughs> ไม่รู้ว่าเสมอไปทุกคนหรือเปล่านะคะ แต่แต่แต่ถ้าสังเกตป้าหมอป้าหมอก็จะถูกชะตากับคนที่เกิดวันพุธเป็นพิเศษยังไงนะ นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะลองดู วันพุธ วันพุธ วันพุธวันที่สี่เป็นยังไงบ้างนะคะ วันที่สี่ของผู้ที่เกิดวันพุธ อ่ามีไอเดียมีหัว อ่าเอ่อเขาเรียกมีความคิดสร้างสรรค์มีมันสมองนะคะคิดไม่เหมือนใครนะคนวันพุธเนี่ย นะคะมีความคิดที่ต่างนะมีโปรเจกต์ในหัวแล้วก็เป็นคนที่วางแผนงาน นะคะทำได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะปิด ก็เรียกว่าปิดทองหลังพระหน่อยหนึ่งนะคะวางงานวางแผนงานมอบหมายงานให้กับคนอื่นทำเป็นหลักนะคะ นะ ไม่ค่อยได้ออกหน้าเองเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยไม่ค่อยชอบเสนอหน้า <laughs> นะมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์อืม แล้วก็รักความยุติธรรมนะคะ รักความยุติธรรมแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะพยายามทำให้ชีวิต การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะให้สมดุลนะถ้าเป็นแบบนี้ก็ ก็โอเคน่าจะเอาอย่างของคนวันพุธนะ นะให้ให้เดินทางสายกลางนะคะ <laughs> เดินทางสายกลางเนี่ยไปเดินกลางเกาะกลางถนนเนี่ยเดี๋ยวรถเฉี่ยวชนนะนะ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะอันนี้ก็เรียกว่ารู้จักประมาณตนนะคนวัน คนวันพุธด้วยความที่เราเป็นคนที่ รักความถูกต้องและยุติธรรมเนี่ยก็ขอให้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันซะนะคะ อ่าก็คือถ้ามีเรื่องมีราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ให้มองในเรื่องของความ ความถูกต้องเป็นหลักนะคะมีเหตุมีผลนะคะตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลกันอย่างนี้ แล้วมันก็จะเกิดการสมดุลนะคะแก้ไขได้นั่นเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งมีความรู้สึกว่าคนวันพุธอาจจะไปทำสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งอะจ้ะในวันที่สี่นี้ ทำสัญญานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อการขาย สัญญาเงินก้งเงินกู้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัญญาเป็นการเซ็นสัญญา แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนั่นเอง แล้วอีกตัวหนึ่งอย่างอย่างเบาๆไปทำบัตรประชาชนใหม่ หรือไปจดทะเบียนสมรส อย่างนี้ได้ค่ะอย่างนี้ได้นะ อ่าทีนี้ไพ่สุดท้ายนะ น่าจะ The Devil เนี่ย The Devil เนี่ยก็บอกว่าเมื่อตะกี้ขึ้นดีนะไพ่ตัวตนเนี่ย ก็เอาในเรื่องดีๆของเราเนี่ยตัดสินใจดีๆนะคะถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นอย่างนี้ซาตานเนี่ยขึ้นไพ่กฎหมายเข้ามาก็มีการทำสัญญาแน่นะคะ สัญญาก็บอกว่าให้ระวังเรื่องของสัญญา ถ้าเกิดว่าในพันธสัญญาในเรื่องของการร่วมทุนร่วมบุญเออร่วมโทษนะคะร่วมทุนร่วมหุ้น ก็อ่านสัญญาให้ดีนะคะคนที่เกิดวันพุธ เพราะว่าเราจะเสียเปรียบ นะอ่านสัญญาอ่านข้อกฎหมายดีแล้วเราถึงจะเซ็น ยอมรับไปนะคะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเราจะ พอมาแก้ไขทีหลังเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะคะอีกตัวหนึ่งเนี่ยเมื่อตะกี้บอกว่าไปจดทะเบียนสมรส ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะไปจดทะเบียนหย่าด้วยกัน <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ไม่หย่าค่ะนะถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เคลียร์กันก่อนนะ คนที่เกิดวันพุธนะถ้าสมมุติเกิดกรณีนี้นะถ้าบอกว่าภรรยานะถ้าภรรยาบอกว่า อย่างนี้ต้องหย่ากันแน่เลยนัดไปที่ ว่าการอำเภอ นะ ก็ให้เขาไปคนเดียวเราไม่ไปเพราะเราไม่หย่านะแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ให้อดทนไปถึงที่สุดนะคะก่อนที่จะตกลง ว่าจะทางใครทางมันนะ คนวันพุธถ้าสมมติเกิดกรณีแบบนี้นะ อ่าโอเคต่อไปคนวันพฤหัสบ้างค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสอ่า คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ อ่าเป็นไงมั่งคะ วันพฤหัสวันครูค่ะดูนะคะวันที่สี่จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหม อ๋อรู้สึกว่าจะเดินทางนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย เดินทางไปทำภารกิจ ทำงานทำการหรือทำประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะรู้สึกว่าจะเดินทางไกลด้วยนะคะ นะ เดินทางไกลด้วยนะพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ปัญหาอุปสรรคแต่คิดว่าเอารอดนะ The Chariot เนี่ยนะคะ อ่าไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สองก็คือให้ระวังเรื่องของ สุขภาพด้วยนะคะอ่าอย่างนี้นะเขาเขาเรียกว่า สุขภาพของเราไม่ดีนะคะอย่างเช่นสมมุติเราเดินทางไกลไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราไปเจออากาศที่มันเปลี่ยนมันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ เราก็อาจจะเจ็บไข้หรือโรคประจำตัวของเราจะกำเริบได้นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอย่างนี้เราก็ต้องพกอยู่พกยาไปนะ นะแล้วก็เกิดไม่สบายขึ้นมาเราก็จะได้ กินยาระงับทันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ในวันที่สี่นะ คนที่ไม่เดินทางก็เหมือนกันนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพของเราปวดหัวปวดไมเกรนนะคะ อากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ คนเกิดวันพฤหัสให้ระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือ ไม่สบายจริงๆด้วยนะคะ ดังนั้นระวังเรื่องของสุขภาพค่ะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะ โดนของมีคมทิ่มแทงหรือยังไงนี่นี่ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังนะ โรคเก่าก็จะวิ่งมากำเริบเรานะ อย่างนี้นะ ก็คิดว่าถ้ารู้อย่างนี้แล้วใครที่ประเด็นว่ามินเมจะเป็นแบบนี้ ก็ให้ระมัดระวังเป็นอย่างดี นะอ้าวต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์จ้า ขอให้ออกมาแม่นยำเที่ยงตรงนะครูบาอาจารย์ลูกหลานจะได้เอาไป ใช้ในแก้ไขในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพื่อให้รอดปลอดภัยในทุกเรื่อง แก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ เป็นยังไงมั่ง ดูก่อนดูก่อนนะคะ ตัวตน คนที่เกิดวันศุกร์ก็วิตกกังวลนะคะ ในวันจันทร์เนี่ย <laughs> หลังจากหยุดมาแล้วงานยังค้างค้างอยู่ครูไม่อยากไปทำงานเลย คนเกิดวันศุกร์บอก <laughs> อย่างนี้นะคะ ไปเถอะค่ะ <laughs> มันเป็นหน้าที่นะ ไม่งั้นลูกจะอดนะคะ เอาไปนะ ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะนะ อย่าคิดวิตกกังวลไป อย่าคิดล่วงหน้าไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นี่ก็บอกว่า นี่เพิ่งต้นเดือนนะคะ นะ คิดไกลไปถึงวันจะสิ้นเดือนแล้วตายแล้วนี่สิ้นเดือนโอ้ยไม่ต้องค่ะ คิดวันต่อวันได้ยิ่งดีค่ะ ถ้าเราคิดล่วงหน้าไปไกลขนาดนั้นนะคะ เราเราจะประสาทจับ นะ เราต้องคิดสั้นๆนะ แล้วก็แก้ไขปัญหาไปสั้นๆนะคะ เราก็ต้องสังเกตย้อนหลังว่าเรารอดมาทุกเดือนนั่นแหละ นะ ไม่มีเดือนไหนที่ไม่รอดหรอกรอดรอด นะคะ นะ แล้วคิดว่าในวันที่สี่นี้ก็รอดเห็นไหมคะ เขาบอกว่าค่อยๆ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะนะคะ ค่อยๆนะคะ แสงอ่อนๆอย่างนี้นะ เรื่อยๆไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยก็จะ คลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ คลี่คลายไปในทางที่ดีจริงๆนะคะ อ่า อย่างนี้เดอะสตาร์ อ่า สุดท้ายแล้วก็คือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่จะเกิดขึ้นน่ะกับคน วันศุกร์ ก็ได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีด้วยความที่เราอดทนนะคะ เป็นนักรบนั่นเองนะ อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าวิตกกังวล นะ วิตกกังวลไปเราก็ปวดหัวเปล่าๆนะคะ คิดอะไรไม่ออก ให้เราค่อยๆแก้ไปนะคะ สะสางไปในเกี่ยวกับเรื่องของงานอะไรก็แล้วแต่ นะคะ อย่างนี้ ต่อไป สุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงมั่งคะ วันเสาร์ ดูก่อน สามใบนะจ๊ะขอให้ออกมาแม่นยำเที่ยงตรงนะคะ อ่าพร้อมแนวทางในการแก้ไขให้ชัดเจนด้วยเถอะนะคะ อืม ตัวตนอันแรกนะคะ อ่าคนที่เกิดวันเสาร์ โอเคค่ะพระสังฆราชเนาะมีสติปัญญานะคะ อ่าหมายถึงว่าในวัน เสาร์ ห้าผู้ที่เกิดวันเสาร์มีสติปัญญาแจ่มมากนะคะ คนที่เป็นหัวหน้าก็สามารถจะแก้ไขปัญหาให้กับลูกน้องได้เป็นอย่างดีรวมถึงตัวเราแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างใดอย่างหนึ่งผู้ที่เรียนอยู่ก็ รู้สึกว่า เอ่อ เขาเรียกว่า เรียนเข้าใจดีลื่นไหลนะคะผู้ที่สอบงาน สอบงานไว้ นะคะ หรือว่างงานอยู่ณขณะนี้แล้วก็สอบงานไว้ก็จะได้รับคำตอบที่ดีนะคะก็คงจะผ่านนะ แล้วได้ข่าวดีนะคะในวันจันทร์นี้มีความรู้สึกเป็นแบบนี้ นะคะอย่างนี้น่าจะเอาอยู่นะคะคนที่เกิดวันเสาร์ อ่า <coughs> พอมาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะคะ The Moon ก็คือให้ลดความวิตกกังวลในทุกเรื่องอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะอย่าคิดล่วงหน้า นะอย่างนี้นะ The Moon เนี่ย นะคะเพราะว่าคิดวิตกกังวลไปแล้วก็บอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์จะมีเซนส์พิเศษด้วยนะคะมีลางสังหรณ์ที่แม่นๆเพราะฉะนั้นลางสังหรณ์นั้นอย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเป็นเรื่องดีเนี่ยก็โอเคเตรียมรับแต่ถ้าลางสังหรณ์แล้วเราประเมินว่ามันน่าจะไม่ดีเราก็แก้เคล็ดโดยการ คิดดีแล้วก็คิดบวกๆเอาไว้นะคะแล้วเราบอกว่าเออถ้ามันไม่ดีเราจะแก้ไขแบบไหนเราคิดไว้ล่วงหน้าเลย แล้วมันก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้หรือแก้ไขได้นั่นเองนะคะคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็ อีกอีกอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าขึ้นไพ่ตัวนี้เนี่ยก็มีความหมายว่าความหมายว่า ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นน่ะ มีความรู้สึกว่า พูดหรือกล่าวหรือรับปากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เรานับถือนะคะ ก็ให้เราไป เขาถ้า ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือติดศีลบนหรือติดพันธสัญญารับปากไว้กับใครก็แล้วแต่ เราก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยนะคะเพื่อเพื่อให้เราได้สบายใจนั่นเองนะคะอันนี้ ก็คือไพ่เดอะมูน สุดท้ายแล้วก็คือ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแก้ไขได้นะคะผ่านพ้นไปได้ นะคะอย่างอย่างเขาเรียกว่าอย่างสมดุลนะ ไม่ว่าจะกังวลในเรื่องของรายรับรายจ่ายอะไรอยู่ก็แล้วแต่ มันก็จะ มีความรู้สึกว่ามันจะสมดุลกันนะไม่จงไม่ช็อตนะคะแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งในไพ่ตัวนี้ก็คือเรา อาจจะได้ไปทำภารกิจอะไรที่ที่ หน่วยงานราชการนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่เรานะคะ เราจะต้องแก้ไขและมีสตินะคะ ในแต่ละวันนั้นเนี่ยขอให้รอดปลอดภัยนะคะ ให้เสร็จ ภาระงานที่วางเอาไว้ในแต่ละวันนะคะ ของทุกๆวันเกิดนะคะ ประจำวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะ ป้าหมอให้กำลังใจนะคะ ให้สำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ